หมอต้องพูดอย่างนี้นะมันเป็นความเศร้าสลดใจมากๆนะคะ ที่หมอ อาชีพที่ไม่เคย ถูกสอนมาให้ฆ่าใคร เราถูกสอนมาว่าถึงแม้ว่าศัตรูอยู่ตรงหน้ามึงก็ต้องรักษานี่คือ medical ethics ซึ่งแปลว่าจริยธรรมทางการแพทย์ คุณอยู่ในสงคราม ทหารตรงข้ามโดนระเบิดมาคุณยังต้องรักษาเลยค่ะ นี่คือการแพทย์ เราไม่เคยถูกสอน ให้ปล่อยใครตาย แต่เมื่อมันเลือกไม่ได้ มันจำเป็นต้องเลือก แต่ไอความว่าเลือกไม่ได้ไม่ใช่การเอาผู้ป่วยสีเขียวซึ่งไม่จำเป็น เตียงในโรงพยาบาลไม่จำเป็นสำหรับเขาเอาไปเข้าโรงพยาบาล และเอาเหลืองส้มแดงแดงแจ๋ให้นอนรอความตายอยู่ที่บ้าน อันนี้แหละคือปัญหาของระบบสาธารณสุขของไทยณบัดนาว ถ้าคุณไม่แก้ไขในวันตรงนี้อาทิตย์หน้าคุณเห็นผู้ติดเชื้อแตะหลักหมื่นแล้วคุณจะเห็นคนตายหลักร้อย คอยดู ซึ่งหมอไม่เคยอยากจะให้มันเกิดขึ้นเลยขอให้หมอพูดทุกอย่างวันนี้ผิด ไม่เคยคิดอยากจะให้มันเกิด แต่ มันมีสองอย่างอะคือการยอมรับความจริงกับ daydream อะฝันกลางวัน ซึ่งหมอเลือก ที่จะออกมาพูดความจริง ยอมรับกันไปตรงๆเลยไม่ใช่มาบอกว่าเฮ้ยถ้าฉีดไฟเซอร์ ให้แพทย์ด่านหน้าก็ยอมรับไกลๆว่าซีโนแวคมันไม่กันติด มึงไม่ต้องยอมรับแล้วปะวะ เอาจริงๆมีใครไม่รู้ สั่งกันอยู่นั่นแหละเป็น FC หาอะไรนักหนา ไม่ใช่ FC หรอกแล้วเขาไม่ได้โง่ด้วยหมอบอกเลย เราซื้ออันนี้จากสสวิโรจน์นะคะ เราซื้อซีโนแวคแพงกว่าอินโดนีเซียได้ยังไงวะ ใช่ไหม เพราะว่า เจ้าของก็อยู่ใกล้ๆนี่เองทำไมเราซื้อแพงกว่าเขาโดสละ 98.5 บาท คือง่ายๆ100เราซื้อแพงกว่าเขา100เราซื้อมันมาแล้ว 19.5 ล้านโดสก็คือ20 ล้าน20 ล้าน100เงินทอนคือ 2,000 ล้าน และเรากำลังจะซื้อและซื้อจะซื้อและซื้อแน่ๆไม่มีใครซื้อแบบไม่มีอะไรกั้นซื้อแบบไม่บรรยะบรรยังซื้อแบบไม่ฟังเสียงหาเหวซาตานใดๆอีก50 ล้านโดสมาชัวร์ๆอะไรคือคำว่า AstraZeneca คือวัคซีนหลักของชาติไทย สุดท้าย มาดามแป้งบอกว่า เราก็จะ ส่งได้ในเดือนมิถุนาซึ่งมันก็มีตั้งแต่วันที่1ถึง30เลยค่ะ ปัจจุบัน7 กรกฎาคมแล้วจ้ะ ซิโนแวคอยู่ดีๆก็เนียน shortcut ปรึ๊สเข้ามาเป็นวัคซีนหลักของชาติเฉย คิดถึงเงินทอนง่ายๆอันนี้คือที่สสวิโรจน์ออกมาแหกว่า เราซื้อแพงกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยโดสละ100เราซื้อ70ล้านโดสนั่นคือ 7,000 ล้านบาทนี่คือเงินอะไร นี่ไม่นับนะว่าซีโนแวคมันต้องบวกกำไรไว้อยู่แล้วปะวะมันไม่ได้ทำเพื่อการกุศลแน่ๆถูกไหม เพราะซีโนแวคเป็นบริษัท เอกชนซึ่งไม่ support โดยรัฐบาลจีนฉะนั้น มันคือความแตกต่างระหว่างซีโนแวคกับซีโนฟาร์ม เทคโนโลยีไม่เหมือนกัน ใช้วัคซีนเชื้อตายเหมือนกันแต่เทคโนโลยีไม่เหมือนกันเลยถามหมอว่า ซิโนฟาร์มมันกันติดกันอะไรอย่างนี้ไหมคะหมอพูดตรงๆว่า ถ้า information มาจากรัฐบาลแบบรัฐบาลไทยหรือมาจากรัฐบาลแบบรัฐบาลที่อุ้มแจ็คหม่ากับฟ่านปิงปิงหายไปได้ทั้งไตรมาสเนี่ย ไม่เชื่ออะไรมึงหรอกพูดตรงๆนะ ดีนะไม่ใช่คนจีนไม่งั้นหมอเคสก็จะหายไป3 เดือนเช่นกันโดยรัฐบาลจีนจ้ะ สวัสดี